วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเมนูที่เพื่อนๆจะบ่น เวลาจัดปาร์ตี้ทีไรแล้วก็จะไปหาเจ้าสิ่งนี้นะครับเราก็จะต้องไปซื้อมาจากร้านหนึ่งประจำเลยนะครับเมนูที่ว่านี้ก็คือเจ้า มันบดก็คือ MashPotato นะครับเคล็ดลับที่จะทำให้มันบดอร่อยโดยที่ไม่ต้องมีน้ำเกรวี่นะฮะไม่ต้องมีนะครับก็คือ พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับครัวลุงแซมแหม พูดไปแล้วก็อายนะครับตอนนี้เป็นลุงเต็มตัว <laughs> มากๆเลยครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเมนูที่เพื่อนๆจะบ่น เวลาจัดปาร์ตี้ทีไรแล้วก็จะไปหาเจ้าสิ่งนี้นะครับเราก็จะต้องไปซื้อมาจากร้านหนึ่งประจำเลยนะครับแล้วผมทานทีไรก็มันก็จะไม่ค่อยอร่อยเท่าไหร่นะครับก็เลยบอกเพื่อนๆว่าจริงๆแล้วมันทำเองได้และทำได้ง่ายด้วยนะครับเมนูที่ว่านี้ก็คือเจ้า มันบดก็คือ MashPotato นะครับผมมั่นใจเลยว่าเวลาเราพูดถึงมันบดทีไรในบ้านเราเนี่ยก็จะนึกถึงเจ้ามันบดของ ฟาสต์ฟู้ดอยู่ เจ้าหนึ่งเสมอนะครับแล้วก็แม้กระทั่งผมจริงๆผมก็ขี้เกียจนะวันไหนรู้สึกว่าอยากกินมันบดเมื่อไหร่ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปซื้อมาพร้อมน้ำเกรวี่เรียบร้อยนะครับซึ่ง ว่าไปแล้ว รสชาติไม่ถูกปากนะแต่มันสะดวกอะนะ <laughs> มันสะดวกซื้อได้เลยทีนี้ถ้าใครอยากจะรับประทานมันบดแล้วก็อยากทำเนี่ยนะครับตามคลิปนี้เลยเดี๋ยวจะทำให้ดูเพราะว่าขั้นตอนกระบวนการมันง่ายมากเลยนะครับหลักๆก็ต้องมีมันเนาะถ้าไปดูตามสูตรอะไรจะมีหลายหลายพันหลายอะไรมากนะผมว่าอันนี้ง่ายๆเลยเดินไปที่ร้านแล้วก็ไปซื้อมันฝรั่งมานะครับเสร็จแล้วก็ต้มผมเอาไปต้มมาเรียบร้อยแล้วโดยปกตินะครับจะใช้เวลาต้มประมาณ1 ชั่วโมงนะครับแล้วก็อันนี้แนะนำจริงๆถ้าอยากได้มันบดรสชาติดีๆนะครับกรุณาใช้น้ำกรองนะครับผมทำมาบางทีแบบด้วยความเร่งรีบนะครับไปใช้น้ำประปาแล้วก็กลิ่นคลอรีนมันแรงมากนะครับแล้วทำให้สุดท้ายมันบดมีกลิ่นคลอรีนอันนี้แนะนำอย่างแรกเลยนะครับแล้วก็น้ำต้องท่วมนะครับน้ำห้ามปริ่มห้ามอะไรนะต้องท่วมนะครับท่วมเหนือจากมันสักเซนหนึ่งนะครับแล้วก็ท่วมเสร็จปุ๊บใส่เกลือไปหน่อยการใส่เกลือจะทำให้น้ำเดือดเร็วนะครับปกติผมอย่างที่บอกผมเอาสะดวกเพราะว่านะครับจะ1ลูก2ลูก5ลูก10ลูกนะครับทีนี้ถ้าใครไม่แน่ใจว่า1ชั่วโมงมันโอเคหรือไม่หรือว่าอาจจะสุกก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับวิธีการง่ายมากเลยนะครับมีดนะครับหรือไม้จิ้มฟันก็ได้นะครับอะไรก็ได้แหลมๆนะครับเสียบลงไปนะครับดันลงไปแล้วจะรู้สึกว่าถ้าไม่มีอะไรต้านคือเสียบลงไปได้ง่ายๆเลยเนี่ยนะครับแสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากต้มมาเสร็จแล้วนะครับก็ ปอกเปลือกซึ่ง ไม่ปอกก็ได้นะครับรับประทานพร้อมเปลือกก็ได้นะครับบางคนก็ชอบผมก็ชอบนะครับแต่วันนี้ทำให้หน้าตามันดูดีก็ปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วไม่มีอะไรครับผู้กำกับไปปอกให้ <laughs> ไม่ได้ปอกเองและจะว่าไปแล้วไอ้ที่ไม่ปอกก็คือขี้เกียจนะครับแต่โดยปกติถ้าต้มประมาณชั่วโมงนะจะออกง่ายมากเลยนะครับแค่จับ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 ก็แทบจะหลุดละนะครับ step ถัดไปก็ต้องมีอุปกรณ์ในการที่จะบดมันนะครับไม่งั้นมันก็จะไม่บดนะครับก็ผมก็จะมีเจ้านี่แหละแล้วว่าไปแล้วไอ้นี่ไม่ใช่อุปกรณ์ที่ดีที่สุดสำหรับการทำมันบดนะครับอีกแบบหนึ่งจะเป็นตัวหนีบ นะครับอันนั้นจะได้เนื้อที่ละเอียดมากกว่าซึ่งไอ้ตัวหนีบเวลาซื้อเนี่ยมันจะมีไอ้รูแบบนี้มีหลายขนาดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราใช้ขนาดใหญ่บีบ1ครั้งตักมาใส่นะครับแล้วก็เปลี่ยนแป้นนี้เป็นขนาดเล็กแล้วบีบอีกครั้งหนึ่งจะได้เนื้อที่เนียนมากนะครับแต่อันนี้ก็ work นะครับ work มากอาจจะมีเขาเรียกอะไรอาจจะมีก้อนมันอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆถือเป็นเสน่ห์นะครับ ผมเรียกว่าเป็นเสน่ห์นะครับจริงๆแล้วเป็นความขี้เกียจนะครับแต่มันยากอันนี้บอกตรงๆเลยว่าถ้าใช้เนี่ยที่จะไม่ให้เกิดเนื้อมันเลยเนี่ยยากมากๆนะครับโอเค กดลงไปเลยกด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 ไปเรื่อยๆนะครับโดยปกติสิ่งที่ต้องปรุงนะครับเคล็ดลับเลยนะครับของการทำมันบดให้อร่อยโดยไม่ต้องใช้เกรวี่นะผมไม่ชอบทานเกรวี่รู้สึกมันเป็นมันเกรวี่อ่ะมันยังไงก็ไม่รู้รู้สึกมันต้องไปปรุงอ่ะนะครับจริงๆแล้วมันบดสามารถอร่อยได้ด้วยตัวเองเคล็ดลับที่จะทำให้มันบดอร่อยโดยที่ไม่ต้องมีน้ำเกรวี่นะฮะไม่ต้องมีนะครับก็คือเนยกับนมนะครับสูตรปกติเวลาไปบ้านเราไม่ค่อยมีเป็น whole milk ที่มี fat เยอะๆเนี่ยอันนั้นจะทำให้มันมากหรือจะใช้ buttermilk อะไรพวกนี้ก็ได้นะครับแต่ผมใช้อะไรที่มีในบ้านก็คือ ไปซื้อนมมานะครับแล้วก็เนยปกติเนยอย่าเป็นเนยเค็มนะครับจริงเนยเค็มก็ได้แหละแต่เนยเค็มก็จะทำให้การปรุงรสมันยากขึ้นมาหน่อยเพราะว่ามันมีเกลือบางส่วนอยู่ในเนยแล้วสูตรที่ผมใช้โดยปกติเลยนี่เป็นความลับของจักรวาลนะครับ หนึ่งลูกมัน1ลูกนะน้ำหนักเท่าไหร่ก็ช่างเหอะนะครับน้อยไปมากไปไม่เป็นไร มัน1ลูกใช้เนย14กรัมแล้วใช้นม25กรัม นะครับเพราะฉะนั้นถ้าวันนี้ผมมี4ลูกผมก็จะเอา4คูณกับ14นั่นคือเนยนะครับแล้วก็เอา4คูณ25นั่นคือนม เป๊ะเลย แล้วบอกให้นะครับสูตรนี้ยังไงก็ตาม ชนะเลิศ เพราะว่ามีคนแข่งอยู่คนเดียว <laughs> คือแบบไม่กล้าไปแข่งกับใครเขาหรอกนะครับอันนี้ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็ใช้ผมใช้แบบนี้มาตลอดแล้วส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ต้องใช้น้ำเกรวี่นะครับแล้วผมมีความรู้สึกว่ากับการใช้น้ำเกรวี่มันไปดึงรสชาติของอาหารส่วนอื่นเรามักจะรับประทานมันบดกับอะไรฮะกับสเต็กกับซี่โครงกับอะไรบาร์บีคิวเยอะแยะไปหมดเลยแล้วกับการรับประทานเกรวี่มันจะทำให้คือแทนที่เรามันจะไปเสริมรสชาติของตัวเนื้อมันกลับไปแย่งรสชาติของตัวเนื้อ โปรตีนทั้งหลายที่เราอุตส่าห์ไปทำมาให้มันอร่อยนะครับรับประกันได้ว่าถ้าทำตามนี้นะครับ1ลูก14กรัมเนย25กรัมนม ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วนอกจากนั้นหลังจากที่ใส่กรัมเนยกรัมนมไปแล้วกรัมเนยกรัมนมหลังจากใส่กรัมเนยกรัมนมไปแล้วนะครับส่วนที่เหลือก็ลิ้นใครลิ้นมันละครับก็คือใส่เกลือเพิ่มนะครับอันนี้ก็ปรุงรสตามชอบเลยผมไม่มีสูตรผมมักจะโยนไปเรื่อยๆแหละแล้วก็คนๆไปเรื่อยๆแล้วก็ชิมเอาเสร็จแล้วก็จะมีเครื่องเทศแล้วแต่บางคนชอบพริกไทยถ้าใครไปซื้อยี่ห้อของฟาสต์ฟู้ดยี่ห้อนั้นเยอะบ่อยๆเนี่ยจะรู้สึกอันนี้พริกไทยเยอะมากนะครับซึ่งก็บางคนติดไปเลยนะก็ใส่พริกไทยไปเยอะๆแล้วก็จะปรุงรสด้วยออริกาโนจะปรุงรสด้วยใบไทม์ใบโอ้สารพัด อันนั้นแล้วแต่รสชาติใครรสชาติมันนะครับโดยปกติแล้วผมก็จะใส่อันนี้อันหนึ่งนะผมชอบมากเลยก็คือใส่ผงกระเทียมลงไปนะครับก็จะทำให้ตัวมันบดมีรสชาติ มันเป็นคิกอีกคิกหนึ่งอะนะครับก็เดี๋ยวผมทำให้ดูแล้วก็จบแล้วแหละคลิปนี้ง่ายมากเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปบดมัน บดให้มันต่อไปนะครับแล้วเดี๋ยวปรุง เจอกันครับ สุดๆเลยครับเป็นกระบวนการที่จริงๆแล้วมันดูจะเหนื่อยนะครับแต่ว่าไปแล้วผมใช้เวลาตั้งแต่เริ่มกดเจ้านี้ลงไปนะครับจนถึงจนเสร็จเนี่ยนะครับใช้เวลา ไม่ถึง15นาทีนะครับเพราะฉะนั้นแค่ต้ม1ชั่วโมงนะครับปอกเปลือกนิดหน่อยใช้เวลานิดหน่อยแล้วก็เริ่มกระบวนการทำเนี่ยนะครับ10นาที15นาทีไม่เกินยิ่งถ้าทำชำนาญไปเรื่อยๆนะครับท่านจะรู้น้ำหนักว่าตอนไหนพอบางคนแบบไม่รู้ว่ามันจะละเอียดขนาดไหนนะกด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 ใหญ่เลยไม่ต้องนะครับคือมันใช้เวลาไม่นานนะครับในการบดอ่ะเพราะว่ามันแทบมันสุกมาแล้วมันแทบจะเรียกได้ว่ามันจะพร้อมจะแตกกันอยู่แล้วพูดไปน้ำลายก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันหอมมากเลยตอนนี้นะครับไม่ชิมก็ไม่ได้แล้วก็นี่ท่านอย่าลืมนะใครเผลอเอาช้อนเนี่ยนะไปตักชิมนะสักพักเดียวเสียนะครับอันนี้ต้องระวังเวลาจะชิมมันบดเนี่ยนะครับต้องระวังหน่อยอย่าให้น้ำลายหรือว่าอะไรเนี่ยลงไปคลุกอยู่ในนั้นนะครับอันนี้ก้อนใหญ่นะ บอกแล้วชนะเลิศ แข่งคนเดียว <laughs> ไม่มีใครแข่งด้วยชนะเลิศนะครับ อร่อยมากเลยหวังว่าคงมีประโยชน์แล้วพบกันใหม่ตอนหน้าครับ เจอกันครับ